สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อแม่อึ้งเปิดกล้องวงจรปิดดูพฤติกรรมลูก 5 เดือนกลางดึก แทบไม่เชื่อสายตา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดอึ้งเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปที่ได้รับความสนใจอย่างมากในเวียดนาม จนทำเอาหลายคนถึงกับอึ้ง ซึ่งเป็นภาพจากครอบครัวหนึ่งหลังพ่อแม่เปิดกล้องวงจรปิดดูพฤติกรรมของลูกน้อยวัย 5 เดือน ที่นอนกลางดึก แต่ภาพที่ได้เห็นถึงกับตกใจแทบไม่เชื่อสายตาเลยทีเดียว โดยในคลิปสามารถบันทึกภาพสิ่งที่หนูน้อยคนนี้ทำตอนกลางดึก โดยพบว่าเวลาตอนประมาณตี 5ทารกรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่กลับไม่ร้องไห้งอแง ซ้ำยังเอื้อมมือไปคว้าขวดนมที่ตั้งอยู่ข้างที่นอนมาดูดเองด้วย อย่างที่ทราบกันดีว่าทารกวัยนี้ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อีกทั้งกล้ามเนื้อมือและแขนก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงอัศจรรย์ใจมาก นอกจากนี้หนูน้อยยังสามารถดึงฝาครอบจุกนมออกได้ ก่อนจะนำขวดนมเข้าปากดูด โดยไม่ต้องให้พ่อแม่ช่วย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง1 นาทีเท่านั้น ซึ่งเมื่อได้ยินเสียงกุกกักในที่สุดแม่เด็กก็ตื่น เธอแทบไม่เชื่อสายตาว่าลูกน้อยสามารถจับขวดนมดูดเองได้ เธอจึงรีบปลุกสามีทันที และมาเปิดกล้องวงจรปิดดูด้วยกัน จนในที่สุดก็เห็นว่าลูกคว้าขวดนมมาดูดได้ยังไง ซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่ตะลึงมากๆ ทั้งนี้พ่อแม่เด็กนำคลิปมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันยากที่จะเชื่อจริงๆ หากไม่ได้เห็นกับตา บางคนยังเข้ามาเตือนพ่อแม่ด้วยความหวังดี ว่าไม่ให้ทิ้งนมที่ชงแล้วไว้เกิน 3 ชั่วโมง เพราะอาจไม่ดีต่อสุขภาพของเด็ก แต่ทางพ่อแม่เด็กก็รีบเข้ามาอธิบายว่า ที่พวกเขาตั้งนมทิ้งไว้ เพราะไม่คิดว่าลูกวัย 5 เดือน จะหยิบขวดมาดูดเองได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ